อ่าก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องตัว Control Structure ต่อนะครับ ว่าในในตัวภาษา C ใน Arduino I D E เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆในในตัว reference ของ Arduino เนี่ย Control Structure มีค่อนข้างเยอะนะ มี break มี continue do while ต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปดูในตัวเว็บไซต์ได้นะ ก็จะมีเนี่ยนะครับนะจริงๆ บางบางตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าหลายๆ คนก็อาจจะใช้หลักๆก็จะมีนะครับ if นะ for loop พวก else if else ต่างๆ นะ บางคนก็จะใช้ do ก็ได้ do while ก็ได้ หรือว่าใช้ switch case ก็ได้นะครับ จริงๆ ตัว control structure เนี่ย <coughs> มันจะใช้ร่วมกับตัวบางอันต้องใช้ควบร่วมกับตัว comparison operator เนาะเพราะว่าใช้ในการเช็คเงื่อนไขนะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นจริงให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รวมทั้งตัว boolean operator ด้วยนะครับนะเช่น ถ้ามันมีเงื่อนไขมากกว่าสองเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็วิดีโอนี้อาจจะพูดถึงแค่ประมาณแค่ if เป็นหลักก่อนเนาะอันอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับอ่าทีนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือว่าใน control structure เนี่ยมันจะมีบางบางบางตัวเนี่ยมันต้องใช้เงื่อนไขนะในที่นี้ผมอาจจะยกตัวอย่างที่สำคัญมาคือ สามอันก็คือ if structure นะ while structure แล้วก็ do while structure นะครับ โดยทั้ง สาม กรณีนี้นะครับ มันจะมีส่วนหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ condition หรือเงื่อนไขนะครับ ความหมายคือว่าเดี๋ยวเราไปดู flowchart เราก็จะพอเข้าใจก็คือ ถ้าเงื่อนไขตรงนี้มันเป็นจริง มันจะทำใน statement ในตัววงเล็บปีกกาตรงนี้นะครับ เหมือนกัน while เหมือนกันถ้าเป็นจริงมันจะวิ่งเข้าในนี้ ถ้ามันเป็นเท็จมันก็จะไม่เข้าใน statement ตัวนี้นะครับ while กับ do while นะครับ ต่างกันยังไง เอาง่ายๆสุดก็คือ while มันจะเช็คเงื่อนไขก่อนค่อยทำนะ ส่วน do คือทำไปก่อนแล้วค่อยมาเช็คเงื่อนไขว่า ถ้ามันเป็นจริงก็จะกลับไปเหมือนเดิม แต่ถ้ามันเป็นเท็จก็อาจจะออกจากตรงนี้ไปนะครับ อย่างที่บอกก็คือตัวเอ่อเงื่อน condition เนี่ยมันตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะคือ boolean expression นั่นหมายความว่าเงื่อนไขตรงนี้มันจะมีลักษณะเป็นจริงหรือเท็จเท่านั้นนะครับก็คือหรือเป็นศูนย์กับหนึ่งเท่านั้น เพราะนั้นคำถามคือเราจะเช็คยังไงว่าเงื่อนไขตัวนี้มันเป็นจริงเป็นเท็จนะครับ ก็มันจะมีอยู่ สอง อย่างหลักๆเนาะที่จะใช้ในการเช็ค หรือเวลาเขียนเงื่อนไขนั่นแหละก็คือเรื่องของ comparison operator นะก็คือเป็นตัวตัวดำเนินการนะครับในการเปรียบเทียบนะครับว่ามันมากกว่าไหมมันน้อยกว่าไหมนะครับ มันไม่เท่ากับไหมหรือมันเท่ากับไหมหรือมันมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าเท่ากับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเปรียบเทียบที่ใส่เงื่อนไขเช่นนะผมสมมุติว่า สมมุติว่าผมให้ A เท่ากับห้าอ่าโอเค B เท่ากับ เจ็ด อย่างเงี้ยนะครับอ่าเราก็มาดูว่าถ้าเราบอกว่า A เงื่อนไขนี้ A ไม่เท่ากับ B ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ เพราะ A เป็น ห้า B เพราะนั้นคำตอบเงื่อนไขคือ true เป็นจริงนะถ้าสมมติว่าเราใส่ if นะครับ เช่นบอกว่า if A ไม่เท่ากับ B ใช่หรือไม่คำตอบ logic ตัวนี้คือ true เพราะฉะนั้น true นั้นหมายความว่ามันก็ทำ statement ตรงนี้ เช่นให้บอกว่าให้เพิ่ม A นะ A ไปเอาเป็น A บวกกับ B อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเอาค่า A มาบวกค่า B แล้วเก็บไปในค่า A ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ นี่เป็น statement อะไรก็ได้นะครับ เคสนี้ล่ะ ถ้า A น้อยกว่า B ไหม ใช่ เป็น true เนาะ A มากกว่า B ไหมก็เป็น false นะ ถ้ามันเป็น false คือมันจะไม่ทำในตรงเครื่องหมายปีกกาตรงนี้ก็จะออกไปทำอย่างอื่นนะครับ A เท่ากับเท่ากับ B เครื่องหมายเท่ากับ สอง อันก็คือมีความหมายว่าเปรียบเทียบกันว่ามันเท่ากันไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายเดียว เช่น A เท่ากับ B มันมีความหมายว่าให้เอาค่าขวามือไปใส่ค่าซ้ายมือนะครับนะอันนี้มันมันไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันนะ A เท่ากับเท่ากับ B กับ A เท่ากับ B ไม่เท่ากันนะครับ A น้อยกว่าเท่ากับ B ไหม A มากกว่าเท่ากับ B ไหมนะครับ A น้อยกว่าเท่ากับ B หรือเปล่า ใช่ true อันนี้มากกว่าไม่ false นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเขียนเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งเงื่อนไขล่ะ เช่น อ่ามี C ด้วยนะครับ C เท่ากับ สาม อย่างเงี้ยนะครับ เราจะเราอยากเช็คทำยังไงครับ เวลาเราเช็คอ่า comparison เนี่ยมันเช็คได้แค่ สอง ตัวแปรนะสองนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการเช็ค สอง อัน เช่นบอกว่าอ่า A มากกว่าเท่ากับ B และและในที่นี้คือตัว and เนาะตัว and คือใช้ and ampersand สองตัว และ B น้อยกว่าเท่ากับ C ไหมอ่าเราก็จะต้องมีตัวตรงนี้เราเรียกว่า boolean operation เนาะเพราะนั้นตัว and and operation เนี่ยนะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จซึ่งว่าตัวนี้มันเป็นเท็จ A มากกว่า B ไหม A มากมากกว่าเท่ากับ B ไม่ใช่เป็น false ถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับเป็นเป็น false เพราะฉะนั้นผลรวมเงื่อนไขตัวนี้จะเป็น false ทันทีนะครับ อันนี้คือเป็นเงื่อนไขของ and operation นะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้เป็น or operation นะครับ or operation นะก็คือตัวนี้นะครับอ่านะครับ A มากกว่า B มากเท่ากับ B ไหมไม่ใช่ false เราต้องไปดูเงื่อนไขถัดมา B มันน้อยกว่าเท่ากับ C หรือเปล่าอ่าปรากฏว่าเป็น false เหมือนกันอ่าถ้า operation ถ้า false ทั้งคู่คำตอบตัวนี้จะเป็น false แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ผมเขียนเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับนะ B มากกว่าเท่ากับ C ไหมคำตอบคือใช่ true เพราะนั้น operation เนี่ยถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงคำตอบของเงื่อนไขตัวนี้ก็จะเป็นจริงตามเนาะนี่ก็เราใช้ or operation จริงๆสามารถ or ได้หลายมากกว่ามากกว่า สอง ตัว สองเคสนะครับอีกอันหนึงก็คือ not นะ not ก็เช่นบอกว่า เราบอกว่าถ้าเราบอกว่า if A อ่าผมผมเขียนงี้แล้วกันอ่าอย่างลบไปไหนเอ่ยอ่าผมผมขีดค่าแล้วกัน if นะครับอ่าปกติเราจะเขียนบอกว่า a ช่วงเราคิดว่า a น้อยกว่า b ไหมอ่ะกันอย่างนี้ก็ได้ครับอ่า a น้อย a น้อยกว่า b นะครับถ้าเราเขียนแค่นี้ a น้อยกว่า b เงื่อนไขจะเป็นอะไรครับ เงื่อนไขคือเป็นเป็นจริงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมใส่เข้าไปวงเล็บเข้าไปอีกอันหนึ่งก็คือใส่ตัว not เข้าไป เพราะฉะนั้น a น้อยกว่า b เป็นไงครับ เป็นจริง แต่พอเจอ not ก็คือเป็นเหมือน invert นะครับ ก็คือเพราะฉะนั้น t true เจอ invert หรือว่า not ก็คือตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นเงื่อนไขเป็น false นั่นเองนะเราสามารถใส่ตัว not เนาะตัวนี้ก็เป็น not นะครับ หรือว่า invert นะคือจากจริงเป็นเท็จเท็จเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ combine ตัว comparison operation กับ boolean operation ร่วมกันได้นะครับ โดยปกติตัวเงื่อนไขนะ จะใช้ทั้งสองตัวนี้เป็นหลักนะครับนะโอเค ทีนี้ถ้าเรามาดู if ก่อนนะ อย่างที่บอกว่าตัว control structure มันมีหลายอันนะครับ ผมจะเริ่มต้นจาก if ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะสรุปง่ายๆว่า if เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม เคสหลักๆนะครับ เคสแรกก็คือเป็น if แบบแบบตรงไปตรงมาคือไม่มี else เนาะ เพราะฉะนั้น if ก็คือตามด้วยเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำ statement ที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จมันไม่มีอะไรให้ทำตรงนี้นะครับ ในหมายถึงว่าตรงเงื่อนไขเป็นเท็จแต่ว่าหลังจากมันเป็นเท็จปุ๊บมันจะวิ่งมาทำ statement ที่สองนะครับ เวลาเขียนก็จะเป็น if ตามด้วยเงื่อนไขแล้วก็ปีกกาตรงนี้ ถ้าเป็นจริงคือทำ statement ที่ หนึ่ง ถ้าเป็นเท็จก็คือมาทำ statement ที่สองนะครับคำถามคือถ้าเงื่อนไขมันเป็นจริง มันจะทำ statement ที่ สอง ด้วยไหมคำตอบคือทำนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ if โดยไม่มี else เนี่ยแบบแรกเนี่ยนะครับ คือไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จ มันจะทำ statement ที่ สอง เสมอนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขมันเป็นจริง มันจะทำ statement ที่ หนึ่ง และสองนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราอยากให้อ่าเป็นจริงทำ statement ที่ หนึ่ง เป็นเท็จทำ statement ที่ สอง ล่ะ จะทำยังไง ก็คือใส่ else เข้าไปอ่าจากตัวนี้เป็นไม่มี else ก็ใส่ else เข้าไป นั่นถ้าเราดูจาก flowchart ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง มันจะทำที่ statement ที่หนึ่งอ่าถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะทำ statement ที่สองอ่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สุดท้ายก็คือถ้าเราเป็น nest if เนาะหรือ if else if เนาะนะครับ ก็คือเงื่อนไขที่ หนึ่ง เป็นจริงก็ทำ statement ที่ หนึ่ง เงื่อนไข แล้วถ้ามันไม่เป็นจริงมามาใช้เงื่อนไขที่ สอง โดยเงื่อนไขที่ หนึ่ง กับที่สองเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เช่น ตัวเงื่อนไขที่ หนึ่ง เช็คตัว เช่นเขียนบอกว่า if เอ่อถ้า a น้อยกว่า b อย่างนี้ก็ได้ เงื่อนไขที่ สอง ไม่จำเป็นต้องเช็คว่า if B มากกว่า A นะเราอาจจะเช็คเงื่อนไขอื่นก็ได้ เช่น C มากกว่า D หรือเปล่างี้ก็ได้นะครับ เป็นเงื่อนไขอะไรก็ได้นะครับ หรือจะ เป็นเงื่อนไขที่มี boolean operation มี or มีอะไรก็ว่ากันไปแต่ มันจะเช็คเงื่อนไขเป็น nest ก็คือค่อยๆเช็คเงื่อนไขลงมานะครับ คือถ้าเงื่อนไขตัวนี้เป็นจริงเลยเนี่ย มันจะไม่มาเช็คเงื่อนไขที่สองแล้วนะครับ ถ้าเงื่อนไขที่สองถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งไม่เป็นจริง มันจะค่อยมาเช็คเงื่อนไขที่สอง ถ้าเงื่อนไขที่สองเป็นจริง ก็จะไม่มาเช็คเงื่อนอ่าก็จะไม่มาทำ statement ที่สาม คือเราสามารถที่จะ nest ไปได้เรื่อยๆนะครับ เป็น condition ที่สามที่สี่ไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ข้อของมันก็คือว่าถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นจริง มันจะไม่เช็คเงื่อนไขที่สองเลยนะครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเขียนตัวโค้ดตัวเนี้ยยังไงนะครับ โดยในที่นี้ผมก็คือผมจะใช้ตัว Wokwi เนาะในการเขียนนะ สมมุติว่าผมทำฮาร์ดแวร์บนตัว Arduino แล้วกันนะครับ ผมเคสแรกก่อน ผมก็คือให้สวิตช์นะ ถ้าสวิตช์เนี่ยมันเป็นศูนย์ตัวหลอดไฟ blue เนี่ยมันจะกระพริบเนาะก็คือติด ห้าร้อย millisec ดับ ห้าร้อย millisec นะครับ แล้วก็ให้มาทำก็คือให้สีเหลืองกระพริบ นั่นหมายความว่าถ้าสวิตช์มันไม่ว่าจะเป็นศูนย์หรือหนึ่งเนี่ยสีเหลืองจะกระพริบเสมอนะครับ แต่ถ้าหลอดไฟเอ่อถ้าสวิตช์เป็นศูนย์เนี่ยมันจะ blue กระพริบแล้วก็ตามด้วย yellow กระพริบนะครับอ่าเรามาดูทำยังไงนะครับอ่าผมก็ใช้ Wokwi นะผมก็เอาสวิตช์เนี่ยนะครับเชื่อมต่อเข้าไปใน pin ห้านะครับ แล้วก็อันนี้คือ blue เนาะอันนี้คือ yellow นะครับ ผมก็ define ละนะครับว่า blue คือ pin ไหน yellow คือ pin ไหนนะครับ ที่สำคัญก็คือตัว input เนี่ย pin ห้าเนี่ยผมต่อแบบ pull up เนาะ pull up pull up นั้นหมายความว่าปกติเนี่ยพอเรา run โปรแกรมปุ๊บเนี่ยนะครับ output ที่ออกมาจ่อตรงนี้มันจะมีเท่ากับ logic ก็คือเป็น หนึ่ง นั่นเองเนาะ pull up นะครับนะมัน logic มันจะเป็น หนึ่ง นั่นเองนะครับนั่นนั่นก็หมายว่าถ้าเรายังไม่กดสวิตช์เนี่ย logic สวิตช์เนี่ยถ้าที่ที่ถูกต้องเนี่ยสวิตช์หนึ่งจะเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าสวิตช์หนึ่งเป็น หนึ่ง เงื่อนไขตัวนี้มันจะไม่เป็นจริง ไม่เป็นจริงหมายความว่ามันก็จะสีเหลืองก็จะพริบอย่างเดียวนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลื่อนขึ้นไปปุ๊บตัวนี้มันเหมือนกับช็อตลง ground นั่นหมายถึงว่า logic ตัวนี้ก็คือจะเป็นศูนย์เนาะเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าตัวนี้เป็นจริงแล้ว blue ก็จะกระพริบแล้วก็ yellow ก็กระพริบตามนะครับคือถ้าเราไม่เลื่อนสวิตช์ขึ้นไปนะสีเหลืองกระพริบอย่างเดียว แต่ถ้าเราเลื่อนสวิตช์ขึ้นไปสี blue จะกระพริบแล้วก็เหลืองก็จะกระพริบนะลองดูนะครับอ่าเห็นไหมครับตัวนี้เหลืองกระพริบอย่างเดียวเห็นไหม logic มันเป็นหนึ่งนะครับเพราะมันเป็น pull up นะมันไม่มันไม่ตรงกับเงื่อนไขนี้ผมลองเลื่อนขึ้นไปปั๊บ อ่า logic เป็นศูนย์ละ logic เป็นศูนย์เห็นไหมครับ สี blue ก็จะทำงานก่อน แล้วก็สีเหลืองก็จะกระพริบตาม แล้วก็ทำใน loop นี้เสร็จออกมาทำใน loop นี้ อ่ะ อย่างเมื่อกี้เลยครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันกระพริบทีละตัวเนาะ ก็คือเข้ามาเคสที่สองนะครับ ก็คือถ้าสวิตช์เป็นศูนย์ให้สีเหลืองทำงาน เอ่อ ให้สี blue ทำงานกระพริบ ถ้ามันเอ่อสวิตช์เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะให้เป็นสีเหลืองทำงาน คือสีเหลืองจะไม่ทำงานตลอดเวลาแล้วก็คือจะเลือกว่าจะเป็น blue หรือ yellow นะครับ เพราะนั้นเราก็แค่ใส่ else เข้าไปตรงนี้เองนะ เข้าไปตรงนี้ จบ จริงๆ ถ้าจะให้ถูก จริงๆ ก็ควรจะใส่ปีกกาตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าให้มันทำตรงนี้ เพราะว่า statement มันอาจจะมีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าสวิตช์เป็นศูนย์นะครับ อ่าผม อ่า ตอนนี้คือสวิตช์ตัวนี้มันเป็นหนึ่ง logic หนึ่งเพราะมันต่อ pull up ไว้เห็นไหมครับ logic เป็นหนึ่งใช่ไหมสวิตช์มันเป็นหนึ่งก็คือเป็น else ตัวนี้ก็คือความหมายก็คือสวิตช์เนี่ยหนึ่งเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งอ่าเพราะว่ามัน else มันมีแค่ศูนย์กับหนึ่งเพราะฉะนั้นสีเหลืองจะกระพริบ แต่ทีนี้เราลองปรับครับ เราปรับเลื่อนไปเป็นศูนย์เนาะสี blue มันจะต้องกระพริบและสีเหลืองมันต้องไม่ทำงานเห็นไหมครับ มันก็คือเข้าเงื่อนไขนี้ มันก็จะเช็คตลอดนะว่าสวิตช์เป็นศูนย์หรือเปล่าใช่ใช่ก็ทำทำนะครับ อ่าโอเค ทีนี้แบบที่สามแบบที่สามก็คือว่าถ้าให้สวิตช์ศูนย์นะผมเราผมเพิ่มสวิตช์มาอีกตัวหนึ่งก็คือเราเช็คนะครับสวิตช์ศูนย์เอ่อสวิตช์หนึ่งเป็นศูนย์ก็คือให้สีน้ำเงินทำงานกระพริบ แล้วก็มาเช็คว่าถ้าไม่ใช่แสดงว่าสวิตช์หนึ่งอ่ะมันเป็นหนึ่งอยู่ ก็มาเช็คว่าสวิตช์สองเป็นศูนย์ไหมถ้าสวิตช์สองเป็นศูนย์นะครับ ก็ให้สีเหลืองทำงานนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งคู่ก็จะให้สีแดงทำงานอ่าเราทำยังไง จากโค้ดตรงนี้เราจาก if ตัวนี้เราก็ต้องใส่ if แล้วก็ else แล้วก็ if เข้าไปด้วยนะครับ ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ เมื่อกี้เราเป็นสวิตช์หนึ่งใช่ไหมเราก็เป็นสวิตช์สองนะครับ ว่ามันเท่ากับเท่ากับศูนย์หรือเปล่า มีการกดสวิตช์ไหม ถ้าใช่ให้สีเหลืองทำงานนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่อ่าตัวนี้ก็จะเป็น else ถ้าไม่ใช่นะครับอ่าถ้าไม่ใช่ใครทำงานครับ ก็คือให้สีแดงอ่าให้สีแดงกระพริบเนาะโอเค <coughs> อ่าผมเขียนให้มันดูง่ายแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจาก yellow ก็เป็น red แล้วกันนะครับ เอ่อพวก yellow red เนี่ยผม define ไว้ข้างบนนะครับ <coughs> โอเค ตัวนี้คู่กับตัวนี้อ่ะลองดู เอ่อโอเค เดี๋ยวผมเปิดอันนี้นิดนึงนะครับ เปิดที่เป็น serial print ออกก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ให้สวิตช์สองมันทำงานด้วยนะครับ ผมสวิตช์สองผมก็ต่อเข้าไปที่ pin หกนะครับนะ แล้วก็ให้มันแสดงผลด้วยนะครับ ว่ามันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ อ่ะลอง run อ่ะตอนนี้เราสวิตช์หนึ่งมี logic หนึ่งสวิตช์สองมี logic หนึ่งนะครับ ก็คือเห็นไหมครับก็จะเช็คก่อนสวิตช์หนึ่งเป็นศูนย์ไหมไม่ใช่ ก็มาเช็คนี้สวิตช์สองเป็นศูนย์ไหมไม่ใช่ แสดงว่าเป็นเงื่อนไข else เงื่อนไข else ก็คืออะไรครับ ก็คือสวิตช์หนึ่งและอะไรครับสวิตช์สองมันเป็นอะไรครับ มันเป็นหนึ่งนะครับหามันเป็นหนึ่งเพราะว่าอันนี้ศูนย์ก็ไม่ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่มาเช็คสวิตช์สองก็ไม่ใช่ศูนย์อีกแสดงว่าเงื่อนไขนี้คือมันเป็นหนึ่งทั้งคู่เห็นไหมครับ เป็นหนึ่งทั้งคู่อะไรทำงานครับ สีแดงนะครับ สีแดงทำงานโอเคอ่าทีนี้ถ้าผมกดสวิตช์หนึ่งเป็นศูนย์ล่ะนะครับ ขึ้นไปปั๊บสีอะไรทำงานครับ สี blue นะสี blue ก็จะทำงาน อันเดียวด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเคสนี้นะครับอ่าโอเค ผมย้อนกลับมา ทีนี้ผมเอาสวิตช์สองล่ะ ผมเลือกเป็นสวิตช์สองทำงาน มันก็มาเช็คว่าสวิตช์หนึ่งเป็นศูนย์ไหมไม่ใช่เป็นหนึ่งอ่ะมาเช็คสวิตช์สองเป็นศูนย์ไหมอ่ะสวิตช์สองเป็นศูนย์สวิตช์สองเป็นศูนย์ก็คือให้สีเหลืองทำงานอ่านะครับ แต่จะพบว่านี่มันก็ยังจะมี bug อยู่นะครับ อย่างเช่นอ่ะผมถามว่าลองคิดดิครับ ลองคิดว่าถ้าสวิตช์หนึ่งเป็นศูนย์ด้วย และสวิตช์สองเป็นศูนย์ด้วย อะไรจะกระพริบครับอ่าถ้าสวิตช์หนึ่งเป็นศูนย์สวิตช์สองเป็นศูนย์ด้วย อะไรจะกระพริบอ่าเรามาดูกัน เห็นไหมครับ เป็นศูนย์ทั้งคู่ ปรากฏว่าสีน้ำเงินกระพริบหลอดเดียว อ้าว มันก็ไปตรงกับเคสนี้เคสเดียวสิ ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ ถูกต้องครับ ถ้าเรามาดู flowchart เราก็จะพบเลย มันจะเช็คเงื่อนไขแรกก่อนเห็นไหมครับ สวิตช์หนึ่งเป็นศูนย์ปุ๊บมามันเป็นจริงนี่ มันเป็นจริง มันไม่ได้สนใจเลยว่า case condition สองมันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง เพราะว่ามันวิ่งมาทางด้าน true ตรงนี้ก่อน อ่า เพราะฉะนั้นแน่นอนสีน้ำเงินก็จะทำงาน อันเดียว ก็คือเหมือนเข้า state ก็คือเข้าเงื่อนไขนี้เลย เพราะว่าเงื่อนไขนี้มันเป็นจริงแล้ว มันจะไม่ไปเงื่อนไขอื่นละ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนโค้ดเราต้องนึกภาพให้ดีนะครับ ไล่ให้ดีๆนะว่าเคสไหนที่เราต้องการเคสไหนไม่ต้องการ พวกนี้อาจจะต้องใช้ตัว operation นะครับ เช่น ถ้าเราต้องการเช่นสมมุติว่าถ้าผมถามว่า แล้วถ้าเป็นถ้าถ้าสองหลอดต้องติดพร้อมกันเราจะต้องทำยังไง ถ้าเพิ่มเป็นหนึ่งทำไงก็อาจจะต้องมี and operation นะครับเข้าไปนะ มันถึงจะทำงานที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะอย่างเช่น ถ้าตัวนี้ อ่า มันถึงจะทำงาน อ่า โอเค อ่า ถ้าเราเขียนตัวนี้ไปนะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือ สวิตช์หนึ่งต้องเป็นศูนย์และสวิตช์สองต้องเป็นศูนย์มันถึงจะ blue ถึงจะทำงาน นะครับ แต่ถ้าสวิตช์หนึ่ง เป็นศูนย์อย่างเดียว blue ไม่ทำงานนะครับนะ แต่มันจะอาจจะมาทำงานที่ตำแหน่งนี้ red อ่ะลองดูนะ ลอง run ดูนะครับ โอเค ถ้าเราให้ เห็นไหมครับ เป็นหนึ่งทั้งคู่ เห็นไหมเป็นหนึ่งทั้งคู่ คือเคสนี้ไม่เข้า เพราะมันต้องเป็นศูนย์เคสนี้ก็ไม่เข้า เพราะว่าสวิตช์สองเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าเคสนี้สีแดงก็จะทำงานอ่ะทีนี้ถ้าเราเอาสวิตช์สองเลื่อนขึ้นไป สวิตช์สองเลื่อนขึ้นไปคือตรงนี้ต้องสวิตช์หนึ่งต้องเป็นศูนย์ด้วย สวิตช์หนึ่งไม่เป็นศูนย์แสดงว่าตัวนี้เป็นเท็จก็มาเช็คตัวนี้สวิตช์สองเป็นศูนย์ไหมใช่ ก็สีเหลืองทำงาน อ่า ทีนี้อ่าสมมติว่าถ้าเราเอาสวิตช์หนึ่งอย่างเดียวล่ะ สวิตช์หนึ่งอย่างเดียวปุ๊บสวิตช์หนึ่ง S หนึ่งเป็นศูนย์ไหมใช่ แต่ S W สองเป็นศูนย์ไหมไม่ใช่ แสดงว่า blue ก็ไม่ทำงานก็มาทำ red เหมือนเดิม อ่าเป็นเงื่อนไข red เหมือนเพราะฉะนั้นไอ้เงื่อนไขตรงนี้เราต้องเช็คดีๆนะว่าเราต้องการอะไรกับอะไรให้เป็นเงื่อนไขให้เราทำงาน นะครับ โอเคครับสำหรับ if ก็น่าจะเบื้องต้นก็น่าจะแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ